สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับ ที่หยุดพักหยุดทำคลิปไปนานหลายอาทิตย์ ตอนแรกตั้งใจและวางแผนไว้ว่าจะหยุดประมาณสัก 3 อาทิตย์ก็พอนะครับ เพราะผมไป เรียนทำสมาธิมาไปฝึกทำสมาธิมา ช่วงที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าดันติดโควิดด้วยนะครับ ก็เลยต้อง อยู่ต่อยังกลับบ้านไม่ได้ ต้องหยุดพักหยุดกักตัวเอง 10 วันเลยเดินทางกลับบ้านไม่ได้ครับ ดังนั้น ครั้งนี้ที่ผมไปเรียนมาเนี่ย ผมไปเรียนกับ Dr. Joe Dispenza เป็นการเรียน ในสไตล์ฝึกสมาธิแบบรูปแบบอื่นนะครับ เพราะว่ารอบนี้ผมอยากจะลองอะไรใหม่ๆครับ ดังนั้นมันไม่ใช่เป็นการไปเรียนในรูปแบบของการฝึกทำสมาธิที่เราอาจจะคุ้นเคยในสไตล์บ้านเราในสไตล์ของทางพุทธ อย่างเช่น การทำสมาธิเจริญสติกรรมเจริญสติปัญญา หรือว่าการทำสมาธิแบบสมถะหรือวิปัสสนา ไม่ใช่ครับ อันนี้ ของ Dr. Joe Dispenza เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย เขา เอาหลักการของการฝึกแบบโยคี ซึ่งมีจักระมี อะไรแบบนี้นะครับ มาดัดแปลงเล็กน้อย และมา ถ่ายทอดนะครับ และมาใช้ วิทยาศาสตร์และงานวิจัยเป็นเครื่องมือในการอธิบายหลักการ ตามเท่าที่เขาทำได้ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก ก็เลยเปิดใจอยากลองดูซิว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าการนำเสนอและการสอนของ Dr. Joe เนี่ยผมว่ามันทำให้เราเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายกว่านะครับ เพราะเขาพยายามเอางานวิจัยต่างๆมาจับ ครั้งนี้เนี่ย Dr. Joe เขาจัด Retreat Meditation Retreat หรือที่เขาเรียกว่า Week Long Advanced Retreat นะครับ ปฏิบัติประมาณ 5-6-7 วัน ที่ เมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ก็เลยต้องเดินทางไปที่นั่นนะครับ แต่ปรากฏว่าพอปฏิบัติเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ ติดโควิดอย่างที่เพิ่งบอกไป ก็เลยกลับบ้านไม่ได้ นะครับ ก็เลยหยุดพักไปนานหน่อย ดังนั้นคลิปนี้ผมขอใช้เป็นโอกาส ในการทบทวน ประสบการณ์ทบทวนสิ่งที่ผมเรียนรู้ตามความเข้าใจของผมนะครับ จากประสบการณ์ การเรียนกับ Dr. Joe Dispenza ครั้งนี้ ซึ่งหากมีเวลาผมแนะนำให้ลอง ดูผลงานเขาด้วยนะครับ Dr. Joe Dispenza ผมว่าน่าสนใจมากๆ โอเค ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนละกัน ว่าเมื่อ เราเริ่มสนใจโลกจิตใจ โลกจิตวิทยา โลกการฝึกทำสมาธิ โลกของการเจริญสติปัญญา โลกของจิตวิญญาณ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะเรียกมันนะครับ คำถามแรกคือที่เรามักจะเจอนะครับในตอนเริ่มต้นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย เรามักจะตั้งคำถามตัวเองว่าเราจะเริ่มจุดไหนดี เพราะว่าแน่นอนมันมีหลักการวิธีสอนสไตล์สอนนะครับคำสอนหลายรูปแบบมากมายเลย เริ่มจุดไหนดีนะครับ แล้ว การที่ผมไป เรียนครั้งนี้เนี่ย มันมีจังหวะหนึ่ง ในการฝึกเนี่ยประมาณผ่านไปละ3วัน4วัน5วัน แล้วผมเริ่มทบทวนตัวเองรู้สึกว่าเหมือนกับผมติดอยู่ หนึ่งจุดน่ะ ก้าวข้ามมาไม่ได้สักที แล้วผมเริ่มเห็นว่าอ๋อนี่ไง คือผมเริ่มตระหนักเห็นว่า อย่างน้อยสำหรับตัวผมเองนะครับการทบทวนตนเองการพิจารณาการ self reflect ผมเริ่มเข้าใจว่าผมติดอยู่ในโลกของการคิดวิเคราะห์หรืออุดมคติหรือ over analyze หรือ logical thinking นะการคิดวิเคราะห์ตลอดการต้องใช้ตรรกะตลอดผมติดอยู่ในโลกนี้มากเกินไป นะครับทีนี้ผมไม่ได้บอกนะฮะว่าตรรกะ logic การคิดวิเคราะห์หรือที่เรียกว่า analyze หรือ analytical mind นะครับสมองที่มักคิดวิเคราะห์ทำความเข้าใจตลอดนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกครับว่าสิ่งนี้ไม่สำคัญไม่ใช่เลย ฮะผม อย่างที่เราคงเห็นกันในแต่ละคลิปแต่ละวิดีโอที่เรามักพูดคุยกันผมจะ สนับสนุนให้เรา เรียนรู้เกี่ยวกับตนเองผ่านการ คิดทบทวนตนเอง ผ่านการพิจารณาตนเองผ่านการไตร่ตรองหรือ contemplation เป็นหลักนะครับ แต่ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าข้อจำกัด ของการคิดวิเคราะห์ตลอดเนี่ย มันคืออะไร ผมว่ายกตัวอย่างนี้น่าจะเห็นภาพชัดกว่านะครับ แน่นอนในการดำเนินชีวิตเนี่ย เรามักจะต้อง มีความคิดวิเคราะห์ ดูข้อมูล วิเคราะห์ตามเหตุการณ์เพื่อให้เราทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเราเพื่อให้เราอะไรเพื่อให้เราตัดสินใจถูกถูกต้องไหมครับดังนั้นการใช้ตรรกะการใช้โลกของ logic analytical mind คิดวิเคราะห์เนี่ยแน่นอนสำคัญยิ่ง แต่ หากเราไม่ระมัดระวังหรือหากเราเผลอ เชื่อตาม ทุกข้อคิดความคิดที่ขึ้นมาในใจเราเนี่ยเราอาจจะ เหมือนกับตีกรอบให้ตัวเองขุดหลุมกับดักให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัวและไม่ตั้งใจ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคน คงเจอบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่เป็นบททดสอบ ความท้าทายที่มาเป็นบทเรียนในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่น คุณอาจจะตอนนี้ เจอสภาวะ ปัญหาทางการเงินของครัวเรือนนะครับ อาจจะไม่ happy กับงานที่ทำอยู่ตอนนี้ อาจจะไม่ happy กับ อะไรอะกับ เพื่อนร่วมงานกับงานที่ทำรู้สึกว่ามันทำแล้วไม่มีความสุข รู้สึกว่าทำแล้ว ไม่มีความหมายไม่มี meaning หรือว่ารู้สึกว่าตัน นะไม่รู้จะพัฒนาทักษะตนเอง และเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน ได้อย่างไรนะครับ มองไม่ออก หรืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับแฟน ความสัมพันธ์กับ เพื่อน ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หรือใครก็แล้วแต่ครับที่อาจจะรู้สึกว่า เรามีคนนึงเนี่ยคู่อริเนี่ยที่ ใจนึงก็อยากที่จะ ซีกับเขานะ ใจนึงก็อยากที่จะทำความเข้าใจกับเขา ใจนึงก็อยากที่จะเป็นเพื่อนเขา เป็นเพื่อนที่ดีของเขา แต่รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่จูนกันเลย ไม่คลิกกันเลย แล้วก็ นั่งตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ เจริญความสัมพันธ์ในทางที่ราบรื่นและดีงามสวยงาม อาจจะเป็นปัญหาด้านความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นปัญหาด้านสุขภาพนะครับ อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพกาย และไปตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ สังเกตไหมว่าในตัวอย่างเหล่านี้เนี่ย หากเรา อยากจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยแน่นอนมันต้องใช้สมองเพื่อคิดวิเคราะห์ แต่ หากเราคิดวิเคราะห์อย่างเช่นยกตัวอย่างอะไรเดีย ของป่วยละกันอ่ะ คุณ ได้รับวินิจฉัยว่าคุณเป็นโรคอันเนี้ยเพราะว่าเนี่ยเขาตรวจคุณแล้วเขาดูค่าของเลือดเขาดู stat เขาดูอะไรอะ stat ของเซลล์ stat ของเลือดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะแล้วมันเป็น โรคที่ ยังไม่รู้จะรักษายังไงเป็นมานานแล้วก็ต้องเป็นต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยสมมติโดนตีกรอบว่าเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับว่าหากเรามัวแต่อยู่ในโลกของความคิดเนี่ยเราอาจจะเผลอ หลงเชื่อทุกความคิดที่เกิดขึ้นมาในใจจนเรารู้สึกว่านั่นน่ะคือตัวตนของเรา กล่าวคือเราเป็นผู้ป่วย เราเป็นผู้ป่วยที่ ตกเป็นเหยื่อของโลกนี้ เราเป็นผู้ป่วยที่ตกเป็นเหยื่อของโลกนี้และดูแนวโน้มแล้วเนี่ยฟังหมอวินิจฉัยแล้วเนี่ยท่าทางจะไม่มีทางออกเลยท่าทางจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรักษาเยียวยาจนหาย เห็นไหมฮะหรือคุณอาจจะมีคู่อริอาจจะเป็นคนในครอบครัวที่ก็รักกันนะแต่ว่าก็ คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะเหมือนกับคุยยังไงคุยคนละภาษากันอ่ะ เขาอาจจะ ไม่ถูกกับคุณนักคุณอาจจะไม่ถูกกับเขานักอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณคิดวิเคราะห์แล้วคุณ หลงตามความคิดความวิเคราะห์ตัวเองจนคุณเชื่อว่าเนี่ยเขาเป็นคนไม่ดีนิสัยไม่ดีแย่เลวร้ายหรือพฤติกรรมเขาเนี่ยมันทำให้คนอื่นเกิดปัญหาไปหมดแล้วคุณก็รำคาญตามคุณก็ไม่ชอบตามคุณก็ตัดสินตาม เห็นไหมครับว่าในกรณีเหล่านี้เนี่ยเราได้ตีกรอบให้ตัวเองแล้วว่าชีวิตต้องเป็นไปตามที่ฉันคิดวิเคราะห์ไม่มีทางอื่น เห็นไหมฮะ ข้อสังเกต จงหมั่นสังเกตตัวเองความรู้สึกที่ตามมาจากการคิดวิเคราะห์ของตัวเอง แล้วผมว่าทักษะ หรือศิลปะในการดำเนินชีวิตจากการที่ผมเรียนกับ Dr. โจครั้งนี้มาเนี่ยสิ่งที่ผมเรียนรู้เนี่ยคือเราต้องหัดโฟกัส หัดตั้งจิตหัดตั้งใจให้โฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่น โดนวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงใช่ไหม แท้จริงแล้วเราต้องการการ รักษาเราต้องการสุขภาพดีต้องการ healing ต้องการหายจากโรคนี้ นะเจอคู่อริอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นพี่อาจจะเป็นน้องอาจจะเป็นคนในครอบครัวอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานจริงๆแล้วเราต้องการความสัมพันธ์ที่ดีราบรื่นนะมีความเคารพระหว่างกันมีความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันเราต้องการสิ่งนั้น แต่เมื่อเราคิดวิเคราะห์ มากๆเนี่ยเรากลับ เชื่อตามความกลัวเห็นไหมครับกลัวว่าไม่มีวันหายกลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยฝันไปเหอะไม่มีทางดีขึ้น เขามองเราร้ายเรามองเขาแย่ไม่มีทางดีขึ้น ดังนั้นทักษะชีวิตอย่างหนึ่งคือ คุณสามารถคิดวิเคราะห์เพื่อให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไหมโดยรักษาใจตัวเองให้เปิด กับความเป็นไปได้ที่คุณปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้น ลองดูสิ่งนี้นะครับ และคุณจะพบว่าชีวิตเล่นมุกตลกบ่อยมาก ลองดูสิ่งนี้ดีนะครับ ก่อนอื่นขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยเพราะว่าตอนนี้บ้านข้างๆเขาก่อสร้างอยู่เวลา 9 โมงเช้าแล้ว <laughs> โอเคกลับมาถึงประเด็น แต่คุณอาจจะถามต่อว่า ก็ get concept นะ ว่า หากเราโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยในแง่หนึ่งเนี่ยโลกเรา จะหมุนไปในทิศทางนั้นเพราะว่าเมื่อเราโฟกัสเมื่อเราทำความเข้าใจและตีตราและตีเป็นข้อสรุปว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่มีทางดีขึ้นหรอกแน่นอนคุณก็ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองให้ หาทาง พูดคุยกับเขาในทางที่ อาจจะไม่ได้ลองมาก่อนในทางที่อาจจะไม่ได้คิดมาก่อนในทางที่อาจจะไม่ได้เปิดใจ ต่อสิ่งนั้นมาก่อน คุณคิดวิเคราะห์คุณดู คำวินิจฉัยหมอคุณดู ผลตรวจค่าเลือดอะไรแล้วแต่เนี่ยโอ้มันดูเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาย คุณตีตรากับตัวเองแล้วว่าฉันเป็นผู้ป่วยเห็นไหมฮะดังนั้นมันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยมันทำให้เราทุกข์ใจแล้วอันที่หนึ่ง ทำให้เราทุกข์ใจแล้วข้อแรก นะครับ ทำให้เราทุกข์ใจแล้ว แต่ชีวิต ย่อมมีมุกตลก เสมอ ชีวิตย่อมเล่นมุกตลกเสมอหากเราหมั่นสังเกตนะครับ สังเกตสิ่งที่ใจคุณโฟกัสอยู่ และดูผลลัพธ์ที่ตามมา สังเกตจิตที่ใจสังเกตสิ่งที่ใจมุ่งโฟกัสตลอดและลองดูซิ ว่า ผลลัพธ์ที่ตามมาจะเป็นเช่นไร ดังนั้นทักษะหรือศิลปะในการดำเนินชีวิตในแง่นี้ที่ผมกำลังทดลองอยู่ด้วยตัวเองแล้วพยายามเรียนรู้อยู่นะครับก็คือว่า แม้เหตุการณ์จะดูเหมือนกับว่าแนวโน้ม ไปจะเป็นไปในทางที่ไม่ดีที่ไม่ต้องการที่ไม่พึงปรารถนาแม้เหตุการณ์จะดูเหมือนกับว่ามีแนวโน้มเกี่ยวกับความเป็นไปไม่ได้มากกว่าเกี่ยวกับความเป็นไปได้ แต่คุณยังคงรักษาจิตใจให้โฟกัสและกำหนดอยู่กับภาพหรือสิ่งที่คุณต้องการได้หรือเปล่า อย่างน้อยสุด หากคุณโฟกัสกับฝึกตัวเองให้โฟกัสกับสิ่งนี้ได้เนี่ยอย่างน้อยสุดคุณก็ทุกข์น้อยลง แต่ในขณะเดียวกันนะครับผมไม่ได้บอกให้เพ้อฝันนะครับเราต้องยอมรับความจริงตามที่มันเกิดขึ้น และ take action หรือแก้ไขปัญหาหรือตัดสินใจ take action ดำเนินการตามความจำเป็น แต่เราอย่าเผลอปล่อยให้ตัวเอง หลง รู้สึก หมดหนหมดทางกับมันได้ไหม โฟกัสกับสิ่งที่ต้องการ แต่ในขณะเดียวกัน ไม่ เพ้อฝัน ไม่ เพิกเฉย แต่ take action ในทางนี้นะครับมันคล้ายๆกับสิ่งที่ผมมักจะพูดในงาน coaching ของผมงานเกี่ยวกับสุขภาพจิต คือ ในแง่หนึ่งนะหากเราพิจารณาจากมุมมองของจิตวิทยานะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ย การคิดบวกเนี่ยแท้จริงแล้วคืออะไร เราจะพบว่าการคิดบวกเนี่ย คือการ ตั้งโฟกัสกับเป้าหมายที่คุณต้องการ แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องมีทักษะที่จะอดทน และแก้ไขปัญหาตามความจำเป็นอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้น และยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่างแท้จริงอย่างเช่นความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้วแต่จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดตามศักยภาพของเรา และจงภูมิใจในตนเอง และจงโฟกัสกับสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมาเร็วหรือช้าก็ตามแต่จงมุ่งโฟกัสกับสิ่งนั้น แต่ในขณะเดียวกันไม่เพิกเฉย ไม่นิ่งนอนใจแก้ไขปัญหา แต่อย่าหลงรู้สึกตกเป็นเหยื่อของชีวิตเพราะเห็นการคิดวิเคราะห์ของตัวเองแล้วโอ้มันดูเป็นไปไม่ได้มันดูแย่ไปหมดทุกอย่างดูเลวร้ายไปหมดเห็นไหมฮะนี่คือทักษะ ดังนั้นลองดูซิ ว่าหากลองฝึกแบบเนี้ยและลองดูซิว่า ผลลัพธ์ที่ตามมาในชีวิตคุณจะเป็นเช่นไรและผมเชื่อว่าเราจะพบอะไรที่ น่าอึ้งน่าทึ่ง น่า ชวนให้เรารู้สึก ว่าชีวิตเนี้ยชอบเล่นมุกตลกเยอะครับลองดู แต่ก่อนอื่นขอทิ้งท้ายนะครับว่าเราอาจจะสังเกตว่า แหมฟังดูแล้วเนี่ยมันเพ้อฝันเปล่าวะ หรือฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับพูดง่ายทำยากซึ่งในแง่หนึ่งก็จริงครับ มันจึงอาศัยการฝึกฝนทำไมถึงทำยากเพราะว่าใจเราหรือความคิดเราเนี่ยสมองเราเนี่ยมันจะ make conclusion หรือมันจะคิดวิเคราะห์ และมีข้อสรุป ตามหลักฐานที่มันเห็นต่อหน้าต่อตา ดังนั้นมันเหมือนกับว่า มันยากที่เราจะก้าวข้าม ไอ้จุดเนี้ยให้ได้เสียที มันยากที่จะรักษาใจให้โฟกัสกับสิ่งที่ต้องการแม้ แนวโน้มในตอนนี้ปัจจุบันขณะตอนนี้จะดูเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเมื่อเราเริ่มต้นฝึก ที่จะ ใช้วิธีคิดหรือใช้หลักการดำเนินชีวิตแบบนี้เนี่ยตอนต้นอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นไปไม่ได้มันทำไปเพื่ออะไรวะดูไร้สาระใช่ไหมผมเข้าใจ แต่ในขณะเดียวกันหากเรามองมุมนึงเนี่ย เคยตั้งข้อสังเกตไหมว่า ในแง่หนึ่งเนี่ยหากคุณ หลงเชื่อตามเรื่องเล่าที่ใจหรือ การคิดวิเคราะห์ของตนเองกุขึ้นมาเนี่ยแล้วมันทำให้เราเผลอรู้สึก โอ้แย่ทุกอย่างมืดไปหมดทุกอย่าง เป็นไปไม่ได้หมดทุกอย่างหมดหวังสิ้นหวังหมดนะมันแย่แน่ๆมันต้องเฟลแน่ๆต้อง อะไรต้องเป็นโรค ร้ายตลอดไปทั้งชีวิตแน่ๆต้องตายแน่ความสัมพันธ์นี้ไม่มีทางดีขึ้นแน่ฉันต้องจนไปตลอดแน่อะไรก็แล้วแต่ ฉันไม่มีทางได้โปรโมชั่นฉันไม่มีทางเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตามที่ฉันต้องการได้แน่เนี่ย อะไรก็แล้วแต่เนี่ย จงสังเกตกันว่าเราก็เริ่มต้น สร้างความทุกข์ให้ตนเองแล้วแบกความทุกข์ไว้เกินความจำเป็น นะครับ แล้วเมื่อเราโฟกัสกับสิ่งที่เราไม่ต้องการกล่าวคือเราโฟกัสกับความกลัว แน่นอนครับพฤติกรรมที่ตามมาก็จะสะท้อนสิ่งที่เราโฟกัส หากเรา ตีตราแล้วว่าไม่มีทาง เยียวยาความสัมพันธ์นั้นได้หรอกแล้วก็ไม่มีทางที่จะมีพฤติกรรมที่สร้างสรรค์ ในการพูดคุยกับเขา ในการ สื่อสารกับเขาเห็นไหมฮะเพราะคุณ conclude แล้วคุณมีข้อสรุปในใจแล้วเป็นธงในใจแล้วว่าไม่มีทางเป็นไปได้ เห็นไหมฮะ แต่ลองฝึกใจให้เปิดเสมอ เปิดกับความเป็นไปได้แม้จะดูเหมือนว่าแนวโน้มต่ำมากลองฝึกดูนะครับแล้วดูสิว่า อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต นะครับทั้งนี้นะครับผมไม่ได้บอกให้ อะไรอะ ให้ ทำความเข้าใจกับ คลิปนี้ในทางที่ ดูเหมือนเพ้อฝันหรือไร้เดียงสาไม่ใช่ผมไม่ได้บอกให้เรา ยอม อะไรอะ สมมติในกรณีของความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยผมไม่ได้บอกให้เรายอมตกเป็นเครื่องมือของเขาไม่ได้บอกให้เรา ยอมความต้องการของเขาเสมอเพียงเพื่อให้รักษาความสงบระหว่างสองฝ่ายไม่ใช่ จงใช้สติปัญญานำ แต่ จงอย่ารู้สึกตกเป็นเหยื่อต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือหลักการง่ายๆแค่นี้เองครับ Take action แก้ไขปัญหาและปล่อยวางและโฟกัสกับสิ่งที่ต้องการและจงภูมิใจกับตนเอง และให้เครดิต กับตนเองที่ทำดีที่สุดแล้วและมุ่งโฟกัสกับ สิ่งที่ใจคุณต้องการที่จะเกิดประโยชน์แต่แก่ชีวิตของตัวคุณเองและคนรอบข้างและดูซิว่า สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาจะเป็นเช่นไรนะครับโอเคนี่คือหลักการสั้นๆที่ผมคิดว่าอยากจะมาแชร์เป็นบทเรียนจากการไปฝึกทำสมาธิรอบนี้ กล่าวคือใช้ใจนำให้ได้ ให้ใจเรานำและความคิดวิเคราะห์ มาช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่อย่าใช้ความคิดวิเคราะห์จนเราติดกับดักของกรอบที่เราตีให้ตัวเราเองโดยเราไม่ตั้งใจ นะครับขอบคุณที่ติดตามครับคราวหน้าเจอกันสวัสดีครับ